สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ล่าสุดทนายนิทัศน์ได้โพสต์บทความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความที่เกี่ยวข้อง กับลุงพล และบ้านกกอกนะครับซึ่งคลิปนี้จะเป็นตอนที่2ซึ่งมีข้อความ ที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วโดยมีข้อความดังนี้ครับกฎหมายมาทีหลังความถูกต้องยุติธรรม การใช้กฎหมายถ้าทำให้ประชาชนหรือประเทศชาติเกิดความวุ่นวายรัฐสามารถเอาหลักรัฐศาสตร์มาใช้แทนได้ดังนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารควรออกมาแก้ปัญหาให้จบสิ้นไป มีคำสั่งให้ทำประชาคมหมู่บ้านโดยมีฝ่ายปกครองผู้นำท้องถิ่น สำนักพุทธประจำจังหวัด ผู้กำกับปลัดอำเภออบต.กำนันพระสงฆ์ชาวบ้านในหมู่บ้านทั้งหมด วงเล็บที่มาได้ มาลงคะแนนแบบลับก็ได้ ผลออกมาเป็นอย่างไร ให้ถือตามเสียงข้างมากแล้วผู้ว่าเอาความเห็น นี้แจ้งกับกรมป่าไม้ขอใช้พื้นที่ แมวดิ้นตายแค่นี้ก็จบแล้วทำเถอะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ที่เคารพท่านจะได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในการสร้างพญานาค ส่วนทนายก็แค่หางอึ่งคนหนึ่งเท่านั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ถ้างานสร้างองค์พญานาคสำเร็จทนายจะ คัดสาวงามจากกรุงเทพมหานครวงเล็บ ภรรยากับเพื่อนๆไปช่วยรำถวายองค์พญานาค ถึงเวลานั้นกกอกจะกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เศรษฐกิจการค้าจะดีชาวบ้านจะมีอาชีพใหม่ ชีวิตคนที่นั่นจะมีความสุข เรื่องทุกข์ที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป ท่านผู้ว่ากับทนายจะได้เจอกันในวันนั้นก็ได้ครับ แก่ๆกันแล้วทำความดีให้คนรุ่นหลังได้รู้จักดีกว่าตายไปไม่ทัน3วันคนลืมกันหมด ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลอังคารที่ 16 มีนาคม 2564 อุบลราชธานี ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ของทนายนิทัศน์ได้เผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าความเป็นธรรมยังมีอยู่จริงสาธุค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าสาธุขอให้ทุกอย่างเป็นดังที่คุณทนายวิเคราะห์ด้วยเทินอยากเห็นพญานาคสร้างให้เสร็จอยากเห็นชาวกกอกดำเนินชีวิตต่อไปด้วยดี มีความสุข อยากไปรำถวายพญานาค ด้วยคนค่ะถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ไม่ใช่คนนั้น สั่งให้ทำอะไรก็ทำตามทุกอย่าง เต้นตามทุกเรื่อง ฟังเหตุผลของชาวบ้านด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขอขอบคุณท่านทนายแทนชาวบ้านด้วยนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า ตบมือให้รัวๆ และอีกล้านไปเลยนะคะคุณทนายสุดเลิศ ถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณท่านทนายนิทัศน์มากค่ะ ที่ผดุงความยุติธรรม ขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนมากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นดีเห็นงามด้วยค่ะ ภาวนาขอให้เป็นแบบนั้นค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณข้อความดีๆนะคะ อ่านแล้วมีความสุขค่ะ บทความล่าสุดจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ข่าวว่าตำรวจปทส.มีความเห็นว่าผู้เสียหายคดีบุกรุกป่าไม่ใช่เขาคนนั้น แต่เป็นกรมป่าไม้ นั่น ย่อมแสดงให้เห็นว่าตำรวจเริ่มไม่ยอมเป็นเครื่องมือของเขาคนนั้นแล้ว อันอาจเกิดจากความละอายใจ หรือข้อกระทุ้งของทนาย หรือความถูกต้องเป็นธรรม ที่ผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งการมา คดีบุกรุกป่าที่กกอกเป็นคดีเล็กๆ กรมป่าไม้ไม่สนใจ กรมทางหลวงไม่แยแส แต่เขาคนนั้นปั่นหัวตำรวจให้เต้นตามได้ นั่นหมายถึงศักดิ์ศรีของตำรวจแทบไม่มี เขาคนนั้นกับทนายไม่เคยเป็นศัตรูกัน แต่ก็ไม่จำเป็นต้อง เห็นตามกันทุกเรื่อง ทนายทำหน้าที่ทนาย เพื่อผดุงความยุติธรรมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส แม้สิ่งที่ทำจะได้รับคำ เยินยอหรือถูกด่าทอก็ จำต้องยอมรับ เพราะมนุษย์ในโลกไม่มีใครเห็นเหมือนกันทุกอย่าง ถ้าตำรวจปทส.ให้ข่าวนี้จริง นั่นย่อมแสดงว่า ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด ตำรวจอาจไม่ฟ้อง หรืออาจสอบถามไปยังกรมป่าไม้ หรือกรมทางหลวงว่าจะให้ดำเนินคดีนี้ต่อไปหรือไม่อย่างไร ถ้าต้องการให้ดำเนินคดี ก็ต้องมาร้องทุกข์กล่าวโทษ ต่อพนักงานสอบสวน แต่ถ้าเห็นว่าที่บริเวณดังกล่าวไม่เป็นป่า แม้จะอยู่ในปลายติ่งของแนวป่า อาจจะไม่ประสงค์ดำเนินคดีก็ได้ เพราะความเป็นป่าไม่ชัดเจน แต่เป็นที่ดินชาวบ้านครอบครองทำประโยชน์ต่อเนื่องกันมา ถ้าผลออกมาอย่างนี้ทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาได้เฮฉลองกันใหญ่ แถมองค์พญานาคก็สามารถสร้างต่อให้แล้วเสร็จได้ ใครที่อ้างแต่ตัวบทกฎหมายว่า ต้องทุบลูกเดียว คงหน้าแตกกันบ้าง
ตอนที่ 3 ของบทความที่ชื่อว่าบุญคุณหรือเพื่อกระตุ้นแบรนด์จากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์ผ่าน Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ สำหรับประเด็นของเรื่องบุญคุณในมุมมองของผมนั้น หากมีใครสักคนที่ผม เคยพูดว่ารักและนับถือกันเหมือนเป็นพี่น้อง แล้ววันหนึ่งเขาเกิดทำให้ภรรยาของผมรู้สึกขัดใจผมก็จะไม่ตัดขาดกับเขาอย่างไม่เหลือเยื่อใยด้วยเรื่องเล็กน้อยแค่นี้แน่ จึงทำให้มีคำถามตามมาว่าคุณมีความจริงใจมากแค่ไหนที่ได้พาตัวเองเข้ามาในชีวิตของลุงพอ การที่ภรรยาของดร.ปอได้ทำการนัดหมายแบบรวบยอดถึง2วันเสาร์อาทิตย์นี้อย่าออกไปไหนเพราะจะมีธุระสำคัญเรื่องตามคดีน้อง ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม อารมณ์แบบนี้มันเหมือนเป็นการนัดหมายกึ่งบังคับแบบไกลๆราวๆกับว่าเป็นการกำหนดกฎเกณฑ์ ให้อีกฝ่ายหนึ่ง จำต้องปฏิบัติไปตามนี้ หาใช่เป็นการนัดหมายแบบมิตรสหายที่ควรจะ ยืนอยู่ในระนาบเดียวกัน หรืออาจจะมองได้ว่านี่คือคำสั่งของผู้ที่ ถือว่าตัวเองนั้นยืนอยู่ในจุดเหนือกว่า ซึ่งหากไม่ปฏิบัติตามนี้ก็พร้อมเสนอที่จะตัดขาดจากความเป็นพี่น้องได้ทันที และสิ่งที่ได้กล่าวมานี้มันก็เกิดขึ้นจริงๆ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า ลุงพอจะมีความรู้สึกอย่างไรกับการแสดงออก ของผู้ที่พูดย้ำเสมอว่าตนเองนั้นคือมิตรแท้ ผมจึงไม่เห็นด้วย ที่ใครจะมองประเด็นดังกล่าวว่าเป็นเรื่องของบุญคุณ และนำไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้ลุงพอจะต้องเร่งดำเนินการในสิ่งที่ตนเองนั้นกำหนดไว้ ซึ่งลึกๆแล้ว ผมเชื่อว่าลุงพอก็น่าจะรู้สึกอึดอัดใจกับการวางตัว ของมิตรสหายผู้นี้ไม่ใช่น้อย ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยประกาศกับใครๆว่าลุงพอ เป็นเสมือนบุคคลในครอบครัว ผมจึงไม่แปลกใจเลยถ้าลุงพอจะตัดสินใจที่จะกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อต้องการที่จะ สื่อให้เพื่อนผู้นี้ได้กลับมายืนอยู่ในจุดของคำว่าคนในครอบครัว ไม่ใช่ยืนอยู่ในจุดของคำว่า เจ้าชีวิตเหมือนที่เพื่อนผู้นี้กำลังปฏิบัติต่อเขาโดยการปลีกตัวเข้ากรุงเทพโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีธุระสำคัญหรือเร่งด่วนอะไรเลยการปิดโทรศัพท์มือถือคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดของเรื่องนี้ แล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้นจริงๆเนื่องจากลุงพอได้ทำในสิ่งที่ขัดใจผู้ที่ถือว่าตนเองมีบุญคุณต่อเขาอย่างล้นเหลือผมแน่ใจว่าการที่ลุงได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ที่จะทำเช่นนี้ก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะกลับมาเป็นลุงพอคนเดิมกลับมาเป็นลุงพอ ที่แม้จะดูโดดเดี่ยวแต่อย่างน้อยๆเขาก็ยังสามารถที่จะคิดและตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ด้วยตัวของเขาเองสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากข้อความไปถึงลุงพอสักนิดว่าหลังจากนี้ก็ขอให้พยายามหลีกเลี่ยงที่จะเป็นหนี้บุญคุณของใครอีกและไม่ว่าต่อไปนี้ผลลัพธ์ของคดีจะออกมาในรูปแบบใดก็ขอให้คิดเสียว่าลุงพอได้ยืนหยัดต่อสู้ ด้วยสองขาของตัวเองอย่างเต็มที่แล้ว บทความจากคุณโซดาน้ำ